โอ้สวัสดีครับนั่นก็ผมสำหรับวันนี้ครับในที่สุดสิ่งที่ผมรอคอยครับก็เป็นจริงสักทีครับกับเจ้านี่เลยครับ P-Bandai Try Age Gundam นะครับผมหุ่น Gundam Age ร่างสุดยอดที่รวมเอาพลังทั้งหมดของหุ่นจาก Age ทุกยุคทุกสมัยเข้าไว้ด้วยกันนะครับผมเจ้านี่คือหุ่น Gundam Age ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับซึ่งโผล่ในเกม Try Age Gundam เท่านั้นครับผมโดยที่ตัวนี้ครับแน่นอนว่าเป็น P Bandai นะเพราะงั้นสีจะหนักกว่าตัวปกตินะครับผมโดยที่ตัวนี้ครับมีอะไรทำอะไรได้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมกับ Try Age Gundam นะครับผมโอเคก่อนอื่นมาดูส่วนในกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับต้องบอกนะครับว่าข้างหน้านี่คือเท่จริงๆนะครับเราจะเห็น Gundam Age ทั้ง 3 ยุคนะครับ H1 H2 แล้วก็ H3 นะครับผมทั้งหมด 3 ตัวนี้ครับรวม SFX ด้วย Dark Heart ด้วยแล้วก็ Full Granza ด้วยนะครับรวมกันครับกลายเป็น Try Age Gundam ตัวนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็น Try Age Gundam Age ที่แข็งแกร่งแล้วก็ทรงพลังที่สุดของทุกยุคทุกสมัยนะครับผมโดยตัวนี้ครับเราไม่ได้ระบุว่าใครเป็นคนขับนะครับแล้วก็โผล่แค่ในเกมเท่านั้นไม่ได้โผล่ใน story แต่อย่างใดนะครับผม ข้างกล่องครับก็ไม่มีอะไรนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัว P-Bandai เนอะกล่องก็จะเป็นขาวดำแบบนี้นะครับผม หมุนให้ดูรอบหนึ่งนะครับส่วนกล่องเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะงั้นเรามาดูตัวของข้างในกันเลยดีกว่าครับของข้างในครับให้มาเยอะมากๆครับอย่างแรกแน่นอนครับกันดั้ม Try Age Gundam นะครับผมเท่จริงนะครับตัวนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์ครับสำหรับการยิง beam rifle มาให้ทั้งหมด 4 อันนะครับ แล้วก็มืออีก 2 อันครับมือแบบกลางแล้วก็มือแบบถือการ์ดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับที่สำหรับจับดาบ Tri Age Slash นะครับ แล้วก็ part beam ครับสำหรับทำ Tri Age Slash แล้วก็ part beam saber อีก 4 ชิ้นนะครับผมเยอะจริงๆแล้วก็นี่ครับให้ฐานมาอีก 2 อันรวมฐานสำหรับถือดาบด้วยนะครับเพราะงั้นในกล่องนี้ครับต้องบอกนะครับว่าเป็น P-Bandai ที่ให้ของมาแบบจุใจจริงๆนะครับคือเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับผม ยอดเยี่ยมมากนะครับกล่องนี้โดยกล่องนี้ครับเป็นสีพิเศษนะครับเนื่องจากว่า Tri Age Gundam สีปกติครับคือเจ้านี้ครับก็คือ Tri Age Magnum หุ่นของเคียวยะซังที่โผล่ในตอนจบของ Build Diver นะครับผมซึ่งตัวนี้ครับถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยจะต่างคือในส่วนของสีเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นสีของสี Age ปกติแล้วก็ตัว clear part เนี่ยเป็นสีแดงส่วนตัวนี้ครับจะเป็นสีของ Age Magnum นะครับของเคียวยะซังแล้วก็ดาบครับจะเป็นสีเขียวแทนนะครับผมนี่คือจุดต่างครับลูกเล่นอื่นไม่มีต่างกันเลยแค่ตรงนี้จะมีสติกเกอร์เพิ่มคือส่วนของไหล่ตรงนี้กับส่วนของเข่าตรงนี้นะครับผมนอกนั้นทุกอย่างครับต่อเหมือนกันหมดนะครับไม่มีความแตกต่างแต่อย่างใด โอเคครับแค่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น P-Bandai ตัวนี้เนี่ยขายแบบธรรมดานะครับแต่ความเท่ต้องบอกนะครับว่าไม่เป็น2รองใครครับ แบบนี้นะทีนี้ครับถามว่ากันดั้ม Tri Age ทำอะไร Try Age Gundam ทำอะไรได้ครับคำตอบคือข้อมูลทุกอย่างครับไม่มีบอกเลยแม้แต่นิดเดียวครับสิ่งที่บอกมีเพียงแค่ในใบต่อตรงนี้เท่านั้นครับ ซึ่งใบต่อนี้คือแค่บอกว่าตัวนี้ครับเป็นหุ่นนะครับที่รวบรวมความสามารถรวบรวมข้อมูลทุกอย่างของกันดั้มเอจทุกยุคไว้แล้วก็รวมกันเป็นตัวนี้ทำให้มีพลังในการดึงพลังของกันดั้มเอจแต่ละคนออกมาใช้งานได้สามารถ summon หุ่นออกมาสู้ได้สามารถเรียกเป็นเพื่อนออกมาสู้ได้สามารถเรียกอาวุธได้นะครับรวมถึง สามารถย้อนมิติหรือทะลุมิติไปดึงพลังของกันดั้มตัวอื่น ที่โผล่ในกันดั้ม Try Age มาได้นะครับ เพราะงั้นเจ้านี่เนี่ยไม่ใช่หุ่นธรรมดานะครับ แต่เป็นหุ่นสายซูเปอร์นะครับผมแล้วก็ข้างบนนี้คือเท่มากนะครับ จะเป็นแบบลงสีของหน้ากล่องเนอะซึ่งสวยจริงๆนะครับตรงนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวหุ่นกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นครับดูกันใกล้ๆดีกว่าครับ ตัวหุ่นครับต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับผม อันนี้เนี่ยถ้าเกิดให้คิดก็คือมันคือ Age 1 ร่างอัปเกรดนะครับ แต่เราจะเห็นครับว่ามันเหมือนกับ Age 1 ที่รวมพลังของ Age หลายตัวเข้าไปนะครับ ปืนของ Age 2 ขาของ Age 3 นะครับ แล้วก็อะไหล่ของ Age 2 ด้วยรวมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันคือกันดั้ม Age ที่รวมเอา mechanic ต่างๆ ของหุ่นทั้ง 3 รุ่นไว้ด้วยกัน กลายเป็นกันดั้ม Age ตัวนี้นะครับผม ซึ่งต้องบอกครับว่า Try Age นี่คือเท่จริงๆนะครับผม ยอดเยี่ยมมาก ซึ่ง Try Age เนี่ยก็จะไปพ้องเสียงกับคำว่า Try Age ก็คือ เป็นหุ่นที่มันกลับรวม 3 ยุคเข้าไว้ด้วยกันนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดครับ จุดที่ผมชอบที่สุดเลยตัว A ตรงนี้ครับ ตัว A ตรงนี้แน่นอนว่ามันเป็นสติกเกอร์นะครับ แต่เป็นสติกเกอร์ที่แปะไม่ยากครับ แล้วพอแปะเข้าไปแล้วเนี่ยคือมันสวยจริงๆครับ เราเห็นเป็น 1 2 3 เป็นตัว A 3 ตัวครับ ก็คือ Try Age พอดีเป๊ะนะครับผมเป็นการเล่มคำที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ แล้วข้างๆครับติดอาวุธทุกอย่างไว้ครบถ้วนนะครับผม รายละเอียดต่างๆนี่คือสุดยอดจริง รวมถึงตัว Try Age Slash ข้างหลังด้วย ก็สามารถเล่นได้ทุกอย่าง ปกตินะครับ สมแล้วที่เป็น P-Bandai นะครับทีนี้เรามาดูจุดขยับกันดีกว่าครับ จุดขยับครับต้องบอกครับว่าค่อนข้างที่จะโอเคมาก แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสักเล็กน้อยเพื่อให้มันสามารถขยับได้นะครับ อย่างแรกหัวครับหมุน ได้ธรรมดานะครับ แขนครับหมุนได้หมุนไหล่ได้นะครับ ไม่ติดตัว funnel แต่อย่างใดนะครับ แต่เราสามารถดึง funnel ออกมาได้นะครับเผื่อเวลาที่หมุนแล้วติดนะเอวครับบิดไปหน้าบิดไปหลังได้นะครับ แบบนี้ชุบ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 ซึ่งแน่นอนว่าข้างๆตรงนี้ก็ปรับได้เช่นกันครับขาครับขานี้ต้องระวังนิดนึงเพราะจะเห็นว่าตรงนี้ครับตรงเป้าเนี่ยมันติดเข้าไปที่เข่าเนอะเวลาจะขยับครับต้องยกเป้าขึ้นก่อนที่จะสามารถเตะขึ้นได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยต้องระวังตรงนี้หักนะครับ ส่วนเข่าครับขยับ2จอยนะครับ แล้วก็หมุนเท้าได้นะครับผมแขนเป็น2จอยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ แน่นอนว่าเรื่องของจุดขยับครับไม่มีปัญหาครับ เราสามารถทำท่า action ต่างๆ ได้แบบเต็มที่นะครับผมไม่มีข้อเสียแต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้ไม่มีจุดไหนที่มันแข็งนะครับ แค่ต้องระวังไม่ให้ฟันเนี่ยมันไปติดนิดนึง ซึ่งตรงนี้ครับเราก็สามารถนำเจ้านี้มาช่วยได้ครับ ก็คือ นี่ครับ part effect ปืนนะครับ เราก็ใส่เอฟเฟกเข้าไป อ่ะไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ชุบ แล้วก็ตั้งนะครับ ตั้งดีๆ แล้วก็สามารถทำเอฟเฟกครับ ให้กันดั้ม Try Age ของเราเนี่ยยิงปืนออกมาแบบ เอ้ย Try Age Gundam ของเราเนี่ยยิงปืนแบบนี้ได้นะครับผม เป็นเอฟเฟกตอนยิงปืนเนอะซึ่งเอฟเฟกอันนี้ครับเราสามารถเปลี่ยนได้หรือสามารถเล่นได้ตามใจชอบนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด โอเคครับ แบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้วางไว้ก่อน ชุบ แล้วก็เรื่องของอาวุธนะครับ อาวุธของ Gundam Try Age ครับ หลักๆแล้วเนี่ยมี Try Age Gundam ทำไมผมพูดบิดบ่อยเหลือเกิน Try Age Gundam ครับ อาวุธหลักๆครับมีทั้งหมดเนี่ย3ชิ้นนะครับผม ชิ้นแรกสุดครับก็คือเจ้านี้ครับ Try Age Rifle นะครับผม เป็น beam rifle ที่รวมพลังของ Gundam Age ทั้ง 3 ยุคเข้าไว้ด้วยกันนะครับพูดง่ายๆคือมันเป็น dot rifle ที่รวมเอาพลังของ Gundam Age 1 2 3 ไว้ด้วยกันครับทำให้อันนี้ครับแน่นอนว่ายิงแรงมากๆนะครับ แล้วก็สามารถยิงเป็น full burst mode แบบปรับถือ 2 มือได้ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่คืออาวุธชิ้นแรกครับ ชิ้นที่ 2 ครับ มือตรงนี้เราสามารถเรียก beam saber ออกมาได้ครับชึบ แบบนี้เลย ซึ่งนี้ครับก็จะเป็น beam saber คู่นะครับผม สามารถใช้งานได้แบบของ H3 ครับ คือติดดาบฟันนี่แข็งตรงนี้นะครับ แต่ว่าพลังโจมตีครับแน่นอนว่าจะเป็น beam saber ที่พลังงานเยอะมากๆ พลังสูงมากๆนะครับผม เพราะงั้นถามว่าอันนี้โหดไหมต้องบอกว่าโหดมากๆนะครับผม อันนี้คืออาวุธอย่างที่2ครับ แล้วก็อาวุธอย่างที่2ที่เป็นอาวุธปกตินะครับ คือเจ้านี้ครับ เราจะเรียกมันออกมาจากปีกครับ ชึบ แบบนี้ กางออก อาวุธชิ้นที่ 3 ชิ้นนี้ครับ คืออาวุธประเภท funnel นะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดชื่อแป๊บหนึ่งอาวุธชิ้นนี้ครับ มีชื่อว่า Tribird นะครับ Tribird เนี่ยเป็น funnel ขนาด ใหญ่นะครับผม ซึ่งสามารถยิงเป็น dot rifle จากตรงนี้ได้ หรือสามารถใช้ดาบเนี่ยฟันได้นะครับ โดยจะติดไว้ที่ไหล่ทั้งหมด 2 อันครับ สามารถเรียกมาใช้งานได้เสมอนะครับทำงานเหมือนกับตัว C Funnel ของ SFX นะครับ แต่ว่าความสามารถเนี่ยเยอะกว่านะครับอันนี้คืออาวุธหลักทั้งหมด 3 อย่างของ Gundam Try Age นะครับ ทีนี้ครับผมแน่นอนว่าเป็นหุ่นสุดยอดขนาดนี้ก็ต้องมีระบบลับนะครับ ระบบลับของหุ่นตัวนี้ครับอยู่ข้างหลังครับ เจ้านี่ครับ เจ้านี่คือ Tri-Age Slash นะครับ คืออาวุธสำหรับการเรียกการ์ดออกมาเพื่อใช้งานครับ โดยอาวุธชิ้นนี้ครับไม่ได้บอกข้อมูลในกล่องของ Try Age Gundam แต่ว่าไปบอกข้อมูลผ่านในส่วนของตัว Try Age Magnum แทนเราเห็นในเรื่องนะครับ อาวุธชิ้นนี้ครับปกติจะเป็นผ้าคลุมอยู่ข้างหลัง ซึ่งสามารถดึงออกมาได้นะครับ แบบนี้ชึบตรงนี้เดี๋ยวเราก็ดึงออกมาเลยก็ได้ โอเค แล้วก็ในส่วนนี้ครับ ตรงมือเนี่ยเราขอถอดมือออกก่อนนะครับ เดี๋ยวแงะออกแป๊บหนึ่ง แบบนี้นะครับ ชิ้นส่วนหลุดไม่เป็นไร โอเคชึบอาวุธชิ้นนี้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้งานในฐานะของ beam cape นะครับ ก็คือเป็นส่วนของผ้าคลุม ใช้เพิ่มความเร็วหรือใช้ปัดเป็นโล่ได้นะครับ แต่เมื่อถึงเวลาใช้งานครับอาวุธชิ้นนี้ครับจะถูกดึงออกแบบนี้ แล้วก็ นี่ครับชึบ เรียกเป็นดาบออกมานะครับ ดาบชิ้นนี้ครับก็คือนี่แหละครับร่างแท้จริงของ Tri-Age Slash นะครับผม ซึ่งดาบนี้ครับเป็นดาบ Beam Saber ขนาดยักษ์นะครับที่พลังโจมตีสูงมากๆนะครับผม ตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าพลังโจมตีของดาบอันนี้กับดาบที่เคียวยะซังใช้เนี่ยอะไรจะแรงกว่ากันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทั้งสองเล่มนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม เป็นถึงดาบ beam ขนาดยักษ์แบบนี้ทั้งทีนะครับ มันก็ต้องฟันแรงอยู่แล้วแหละเนอะแล้วก็จากความเท่ของมันครับ แน่นอนว่า สุดๆนะครับ น่าจะฟันอะไรก็พังนะครับ ผมคิดว่าดาบนี้เนี่ยน่าจะเอาไปสดกับเวกันเกียร์ได้เลยในเรื่องนะครับผม เพราะดาบเนี่ยคือมันเท่มากแล้วมันก็ใหญ่จริงๆนะครับ ข้อแตกต่างคืออันนี้ผมไปดูมาในเกมนะ คือดูคนญี่ปุ่นเล่นนะครับ คือเจ้า Tri Age เนี่ยครับ ปกติแล้วเนี่ยเราเห็นเคียวยะซังถือดาบ 2 มือ แต่พอเป็น Try Age Gundam ตัวนี้เนี่ยครับ จะถือดาบแค่มือเดียวแล้วก็ไล่ฟันนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยใช้ท่าแทงแบบนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้คือท่าปกติเลย หรือว่าจะเรียก funnel ไปครับ แล้วค่อยเอาดาบเนี่ยเข้าไปฟันทีหลังได้นะครับผม อันนี้คือท่าใช้ Tri Age Slash ของ Gundam Try Age นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสีขาวกับสีแดงของหุ่นตัวนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ว่าเข้ากันมากๆนะครับ แบบนี้ ซึ่งทีนี้ครับ อันนี้เนี่ยเป็นท่าที่เราเห็นในเรื่องแล้วก็คือจริงๆแล้วอาวุธชิ้นนี้ครับไม่ได้เป็นอาวุธแค่ดาบ หรือไม่ได้เป็นแค่โล่เท่านั้นนะครับ ความสามารถจริงของมันครับคือสิ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องจั่วการ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธสำหรับเฉพาะตัวของ Gundam Try Age ครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเขียนชื่อว่า Gundam Try Age เนอะมันคือการ์ดจากเกม Gundam Try Age ครับที่จะถูกใช้โดยกัน Try Age Gundam นะครับผมวิธีการใช้ครับแน่นอนว่าต้องจั่วการ์ดขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับอารมณ์เหมือนเล่นยูกิหรือแวนการ์ดเลยนะครับหรือบัดดี้ไฟก็ได้นะครับผมจั่วขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็ เราจะใส่การ์ดลงไปในสล็อตตรงนี้ชึบ นะครับใส่เข้าไปฟิงแล้วก็พอใส่เข้าไปครับจะทำการเรียกนะครับอะไรก็ได้ที่การใส่เข้าไป เช่น สมมุติผมใส่บาบาทอสเข้าไป ผมก็สามารถเรียกบาบาทอสมาช่วยสู้ได้ หรือสามารถเรียกเป็นอาวุธของบาบาทอสออกมาได้ หรือผมใส่ H1 เข้าไปเนี่ย ผมก็เรียก H1 มาช่วยได้นะครับ หรือถ้าเกิดเอาตามในเรื่องครับที่เคียวยะซังใช้เนี่ย ก็คือใส่การ์ดเอทไททัสเข้าไป แล้วก็เรียกเป็นเอทไททัสขนาดยักษ์มาทุบนะครับผม แบบนั้นก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ซึ่งการ์ดอันนี้เนี่ยจะเกิดจากการ summon ของ Tri Age Gundam อย่างเดียวนะครับผม เพราะงั้นแล้วเจ้าตัวเนี่ยสามารถควบคุมความสามารถของการ์ดได้อย่างเต็มที่นะครับปลายปุ๊บอาจจะเรียกมาสัก 3 ตัว แล้วก็ยิงปืนพร้อมกัน 3 อันก็ได้นะครับผม เพราะงั้นอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่มีอิสระสูง แล้วก็โหดมากๆนะครับ ผมสมแล้วที่เป็นหุ่นสายซูเปอร์นะครับ โอเค ทีนี้ครับ แน่นอนว่ามันยังไม่จบเท่านี้ครับ เนื่องจาก Tri Age Gundam ของเราครับ มีท่าไม้ตายอยู่นะครับผม ท่าไม้ตายชิ้นนี้ครับ ท่านี้เนี่ยมีชื่อว่า Tri Age Eternity Shooting นะครับผม ท่านี้เรื่องของเคียวยะซังครับ ของเคียวยะซังเนี่ยจะจับดาบ 2 มือเข้าไปฟันเนอะแต่ว่าท่านี้ครับจะทำแบบนี้ ผมขอถือดาบแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะถือดาบแบบกลับอันนี้นะครับผม ชุบ แล้วก็ใส่ข้อมือแป๊บหนึ่ง ไม่เข้า โอเค เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ดาบอันนี้ครับ เราจะอยู่ในสภาพนี้ จากนั้นจะใส่ตรงนี้เข้าไป ชุบ จากนั้นก็เดี๋ยวขอ ตรงนี้นะครับ ตรงตัวของ funnel เนี่ย เราจะต้องพับ funnel 2อันนี้ขึ้น นะครับ ขอดึงออกเลยแล้วกัน พับขึ้นแบบนี้นะครับ ชึบ ชึบ แล้วก็กางออก ทั้งสองฝั่งนะครับผม แบบนี้ ถ้าจะไม่ใช่ท่าฟันแต่เป็นท่าปาดาบนะครับอันนี้ผมบอกแล้ว ซึ่งถามว่ามันเท่ไหมในเกมผมเห็นแล้วเท่มากนะครับผมคือมันไม่ใช่แบบปาดาบเฉยๆครับมันคือการปาดาบไปแบบมีแสงพุ่งไปด้วยครับเราจะจับดาบแบบนี้นะครับ ชุบ แล้วก็เล็งแล้วก็ปาไปนะครับท่าไม้ตายชิ้นนี้อย่างที่บอกชื่อครับคือ Tri-Edge Eternity Shooting นะครับผมเป็นท่าที่จะปาดาบเข้าใส่อีกฝ่ายครับโดยดาบเล่มนี้ครับจะรวมพลังของ Try Age Gundam ทั้งหมดไว้ครับเพื่อใช้ในการโจมตีศัตรูแบบครั้งเดียวจบนะครับเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายที่รุนแรงมากๆในสายของกันดั้มนะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับว่าอาจจะหลายๆคนอาจจะรู้แบบเอ๊ะทำไมมันถึงปาดาบมันไม่เท่เลยทำไมไม่ฟันเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจคนออกแบบนะแต่จริงๆนะครับคือเห็นในเรื่องนี้เป็นท่าปาดาบที่เท่มากนะครับผมยอดเยี่ยมจริงๆครับ โอเคครับซึ่ง ตอนใช้ในเรื่องนี่คือเท่จริงๆผมแนะนำว่าให้ลองไปหาตอนคนเล่นในเกมดูนะครับว่าท่านี้เนี่ยมันเท่ขนาดไหนแล้วจริงๆนะ Try Age Gundam ครับจะมีความสามารถต่างๆอีกเพียบครับที่ผมไม่รู้นะครับว่าทำอะไรได้แล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าจริงแล้ว Try Age ครับจะโผล่ไหนหรือเปล่าสักวันหนึ่งครับมันอาจจะมาโผล่ในเกมให้เราเล่นเกมอื่นเช่นอยู่ๆโผล่ใน Gundam Breaker ภาคใหม่อยู่ๆโผล่ใน Gundam Maxi Boost On อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเราก็ต้องรอกันต่อไปครับว่า Try Age นะครับจะสามารถโผล่ที่อื่นได้ไหมหรือจะมีโมอื่นๆอีกไหมจากเกม Gundam Try Age ที่จะโผล่นะครับผมเพราะจริงๆแล้วครับในเกม Gundam Try Age เนี่ยมีหุ่นน่าสนใจเยอะมากนะครับเช่น Godmaster Gundam นะครับผมหรือ Gundam Original ของเกมอีกต่างๆมากมายครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีความน่าสนใจต่างกันไปครับแต่ยังไงครับ วันนี้เนี่ยก็รีวิวกันเท่านี้ครับกับ Try Age Gundam นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นตัวที่เท่มากๆครับแล้วก็เป็นสินค้า P Bandai ด้วยนะครับยอดจริงๆคือมันสวยจริงๆครับตัวนี้เนี่ยคือถึงจะบอกว่าแบบเอ้ยมันย้อมแมวหรือเปล่ามันยังไงหรือเปล่ามันแค่เปลี่ยนสีเองแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนสีที่มันเปลี่ยนแล้วสวยอะครับคือถ้าเกิดสมมุติบันไดเกิดย้อมแมวเนี่ยแล้วมันไม่สวยมันแบบเอ้ยไม่โอเคสุดๆอ่ะอันนั้นผมก็ถือว่าไม่โอเคนะแต่ในกรณีที่มันเป็นการย้อมแมวครับแล้วมันสวยมันเท่ขนาดนี้เนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการย้อมแมวนะครับแล้วก็คุ้มค่ากับการที่เป็นสินค้า P-Bandai ด้วยครับผมเพราะต้องบอกนะครับว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับโอเคครับแล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยมีเท่านี้เลยใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย